ไม่รู้จริงๆครับ
แล้วตอนให้การรับสารภาพแบบนั้นแล้ว ทำไมถึงให้การว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะ ทำไมเราไม่ให้การว่าบีบคอรัดคอ
ผม
ในเราบอกตรงๆนี้ผมสงสัยเหมือนกันว่าที่ทำไมไปให้การว่าใช้เก้าอี้ตี
เพราะเจ้าหน้าที่เขาเอาโต๊ะมาให้ผม ผมก็เลยนึกว่าเอามาจากไหนบอกว่าเอามาจากต้นไม้ ต้นไม้ตรงไหนก็ต้นไม้นี่แหละครับ ก็โต๊ะ
อ๋อคือหมายว่าตำรวจเอาเก้าอี้มาให้ดู
คือพี่ครับ
ครับ
ถามว่าใช้ตีมาให้
ไม่ใช่ครับคือจุดนั้นอ่ะมันใกล้กับหอประชุมแล้วมันจะมีเต็นท์อยู่แล้วมันจะมีเก้าอี้อ่ะวางอยู่ตรงนั้นอ่ะ เต็มเลยเหมือนว่าเขาทำกิจกรรมอะไร
เป็นกิจกรรมวันเด็กอะครับ นั่นนะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นอยู่แล้วอะครับ
แล้วลุงก็แล้วลุงทำไมนึกว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะ
ก็ผม นึกขึ้นมา ผมก็เลย ตอนนั้นทะเลาะกันผมตั้งเรื่องขึ้นมาเอง
ไม่เดี๋ยวดิแล้วทำไมถึงตั้งเรื่องว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะทำไมไม่ตั้งเรื่องอย่างอื่นว่าบีบคอรัดคอประเด็นแค่นี้เอง ทำไมถึงตั้งเรื่องว่าใช้เก้าอี้ตีทำไมถึงไม่ตั้งเรื่องว่า บีบคอหรือรัดคอ
ผมก็เอาเก้าอี้แหละครับตีเขา ผม นี่ผมสมมุติขึ้นมาเองครับ
ใช่แล้วทำไมคิดเองว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะไปเห็นอะไรมา
ก็ ผมครั้งแรกผมก็ เห็นสิ่งอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น ผมนึกขึ้นมาเอง
เดี๋ยวถามพี่สะใภ้หน่อย พี่สะใภ้ป้าชื่ออะไรครับ
ที่ละมูลค่ะ
เหรอแล้วป้าเชื่อที่เขาพูดไหมเนี่ย
ก็ไม่เชื่อหรอก
ฮะ
มันเพราะว่ามันกินเหล้าไง แต่ว่าประสาทมันบ้าบ้าเบอเบอมันฟังอะไรไม่ออกฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วป้าเชื่อไหม